สวัสดีค่ะ วันนี้มาเป็นจิตอาสาทำความดีกันนะคะ ไปพัฒนาวัดแก้วฟ้าจุฬามณีค่ะ
ว้าว
ที่อยู่ใกล้ๆรัฐสภาแห่งใหม่นะคะ
จิตอาสาครับ
น้ำขึ้นค่ะ สวยงามมาก น้ำเป็นสีแดงนะคะน้ำ
อากาศดีเลย
มาจากเหนือน้ำน่าจะของน้ำนอง
ลูกนกเต็มเลย
น้ำออก
วันนี้เรามาทำจิตอาสากันนะคะ วัดแก้วฟ้าจุฬามณี เนี่ยคนจริง ทำจริง ตัดหญ้า ริมแม่น้ำเลย ร้อนไปตรงโน้นอะ
ถ้าทำก็คงอีก
โอ้ยโอ้ย แม่น้ำเจ้าพระยา
หาไปเลยเป็นที่แย่เลย
ว้าว เยอะเลย แย่งกันใหญ่ แม่น้ำเจ้าพระยาค่ะ ท่าน้ำ วัดแก้วฟ้าจุฬามณี เรามา จิตอาสากันนะคะ ว้าว นกเยอะเลย มีนก
แล้วถ่ายไม่เหมือนกัน
ไม่ใช่มันแสดงว่าน้ำเหนือมาเนาะ
ใช่น้ำเหนือลงมาแล้วไงพี่ ดูดิ ไหลลงมาน้ำแดงเลย สีแดง แต่ตรงนี้เป็นคลื่นปลา มันเลยเป็นสีดำนะพี่ใหม่เนาะ มันดำปลานะเนี่ย ป๊า
มันเหมือนไอ้ปลามันมากั้นน้ำไอ้
ด ที่เป็นสีดำๆนั่นคือปลาหมดเลยเหรอ
ใช่
ที่เราเห็นสีดำๆนั่นน่ะคือปลา
อืม
ฝูงปลาเยอะมากๆเลยพี่น้อง สวายทั้งนั้นเลยเนาะ ไม่มีปลาอื่นเนาะพี่ใหม่เนาะ สวายแข็งแรง
ไม่มีเลยไม่ปลาอื่นมันจะมาไม่ได้เลยแก้วมันจะเหมือนเขตใครเขตมัน
มาไม่ได้เจอสวาย นี่นะ นี่คือเขตปลาสวาย
ถ้าแถวไอ้อะไรนะเขาเรียกว่าเทเวศอ่ะ
<laughs> จ้ะ
ปลาไอ้นั่นปลาไอ้
ตะเพียนเหรอ
เออปลาตะเพียน
ดูดิว่ายทวนน้ำ
ตะเพียนทั้งนั้นเลยเออ
อันนี้แข็งแรงอ่ะ เจอคลื่นปลาสวาย ที่ดำๆนั่นพี่ใหม่ปลาสวายทั้งนั้นเลยอ่ะใช่ปะ
ใช่ถ้ามันเหมือนว่าปลาอื่นเข้ามาเนี่ยมันก็จะกัดมันก็จะไล่อะไรไปถิ่นใครถิ่นมัน
อยู่ถึงนู่นเลยนะ โอ้ใช่ใช่ คือถิ่นของเขา
เห็นไหมปลาไอ้แถวไอ้วัดหลวง
ดูสิ
พ่อโตอ่ะเอออะไรนะ
จ้ะ
ที่ข้าวไปไอ้ นั่นอ่ะ
วัดหลวงพ่อโสธรเหรอ ไม่ใช่
มันเป็นปลาดุก
อ๋อ
อืม
อุ้ย ที่เห็นเป็นสีดำๆ
ไม่ใช่โสธรนะ
คือเป็นปลาสวายทั้งนั้นเลย
อะไรอ่ะ วัดระฆังแถวนั้นน่ะหนู
อ๋อ จ้ะ ถิ่นใครถิ่นมันนี่ เขาบอก ดู ฝูงสวายแบบ
ปลาอื่นเข้ามามันก็จะน่าจะ
จ้ะ
เหมือน
ดูสิพี่ใหม่เขาว่ายทวนน้ำอ่ะเนาะ
ใช่
ว่ายทานกระแสน้ำไม่ยอมไป ตรงนี้เขาไม่ได้กั้นอะไรไว้เลยนะเนี่ย นั่นก็ฝั่งเมืองนนท์นะ ดูค่ะ ป๊าด เยอะจนเวียนหัวเลย เยอะมาก ตรงนี้เขาก็จะพยุงตัวไว้แบบนี้แหละ นี่หน้าวัดแก้วฟ้าจุฬามณี นี่ ฝูงปลาทั้งนั้นเลย ดู สีดำๆนะคะ สวายนะคะ อ๋อ ว่ายทวนน้ำไว้ ดำมืดไปหมดเลย ดู ตรงนี้ต้านกระแส โอ้ย มืดไปหมดเลย ดูเลย โอ้มานี่ด้วย มานี่แล้ว ถึงไม่มีอาหารก็เยอะๆ ดำมืดไปหมดเลย ดู ตรงนี้ต้านกระแส โอ้ย มืดไปหมดเลย ดูเลย โอ้มานี่ด้วย มานี่แล้ว ถึงไม่มีอาหารก็เยอะๆ
เราสองคนเพลิดเพลินดูปลากันนะคะ น้ำก็กระเซ็นขึ้นมาคือเขาดิ้นแรงมากๆเลย ตอนแรกนะแท็บเล็ตแก้วแทบจะร่วงลงไป เพราะน้ำมันกระเด็นมาโดนแล้วลมก็แรงนะคะ หวิดไปแล้วถ้าตกลงไปนะ ก็คงไม่ได้อีก ทุกอย่างก็สูญสลายหมดเก็บไว้ในนี้นะคะ พี่น้องที่เห็นดำๆเป็นแนวตะคุ่มตะคุ่มแถวนั้นไม่ใช่สาหร่ายหรืออะไรนะคะ ปลาสวายทั้งนั้นเลยค่ะ เขาพยุงตัวอยู่ใต้น้ำเห็นเป็นเงาดำๆนะคะ ส่วนน้ำจะเป็นสีแดงขุ่นๆอย่างนี้นะคะ น้ำเจ้าพระยา เพราะว่าฝนตกแล้วน้ำคงจะไหลลงมานะคะ ฝากชมคลิป2ด้วยนะคะ มีคลิป2ต่อค่ะพี่น้อง